ครับ สวัสดีครับ ก็มีนักเล่นหลาย ๆ ท่านนะครับ สงสัยว่าพวกสาย ออดิโอเกรด ทั้งหลายเนี่ย มันช่วยทำให้เสียงดีขึ้น จริงไหม ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อสักจากเพลงเมื่อสักครู่นะครับ เราเปิดโดยใช้สาย ออดิโอเกรด เต็มระบบนะครับ โดยจะใช้สายลำโพงของรุ่นเก่าของ เอ็กซ์ เอ วี นะครับ สายสัญญาณสายไฟเนี่ยเป็นของ Light Audio รุ่น Go Mark ทู นะครับ ส่วนสายแลนกับสาย ยู เอส บี จะเป็นของ ASUS นะครับ เล่นผ่านระบบ Roon นะครับ โดยผ่านตัว Network Switch นะครับของ ASUS นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเกรดธรรมดานะครับ แล้วลองดูเทียบกันดูว่าเสียงจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนสายใน system สักครู่ครับ ครับ ทีนี้เราก็ได้เปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่สัญญาณนะครับ เราก็ใช้แดงขาวธรรมดานะครับ ส่วนสายไฟนะครับ ก็จะเป็นสายแถมธรรมดานะครับ ปลั๊กรางก็ใช้ปลั๊กรางแบบธรรมดาอีกเช่นกันนะครับ ส่วน Network Switch นะครับ ก็เปลี่ยนจาก Audio Gate เป็นตัวธรรมดาตัวเล็กสีขาวนะครับ สายแลนก็เป็นสายแลนธรรมดานะครับ สาย ยู เอส บี ก็เป็นธรรมดาเช่นกันนะครับ ทีนี้ เราจะลองมาดูกันนะครับว่าลองมามาลองฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงจะเปลี่ยนไปสักขนาดไหนนะครับ สายลำโพงก็จะเป็น ออดิโอเกรด นะครับแต่เป็น ออดิโอเกรด ระดับเริ่มต้นนะครับเมตรหนึ่ง ประมาณสักร้อยสองร้อยอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ เสียงที่ได้ ไม่แน่ใจว่าในคลิปจะฟังแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่จากที่ฟังด้วยหูเนี่ย ต่างกันชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวจะลองเพลงร้องอีกสักท่อนแล้วกันนะครับ
ลม หวน ชวนให้คิด ถึงความหลัง ภวังค์จิต คิดคืนคมระทมใจ ตัวใครเป็น คนผิดอยากถามนัก รัก ใหญ่ใจจึงกลับ ดังลม หวน ไกล เรา กล่าวถอย ในที่รัก เจ็บ นัก พอถึงอื่นก็คืนคำ มาทำชิด สนิทไหม ใครจะเชื่อ เบื่อแล้วยายจะ มารับ กลับคืน
ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเปลี่ยนสายเป็น ออดิโอเกรด แล้วรอฟังเทปอีกครั้งนะครับ
ลม หวน ชวนให้คิดถึงความหลัง ภวังค์จิต คิดคืนคมระทมใจ ตัวใครเป็นคนผิดอยากถามนัก รัก ยายใจจึงกลับ ดังลม หวน ไกล เรา กล่าวถ้อย ในที่รัก เจ็บ นัก พอถึงอื่นก็คืนคำ มาทำชิด สนิทไหม ใครจะเชื่อ เบื่อแล้วยายจะ มารับ กลับคืน
ครับ ก็คิดว่า เสียงที่ได้ยินไปก็คงจะชัดเจนนะครับ คิดว่าทุกท่านก็คงจะได้คำตอบสำหรับตัวเองแล้วนะครับสำหรับการใช้สาย ออดิโอเกรด ว่าจะคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ผมขอไม่ชี้นำนะครับ หลังจากได้ยินแล้วท่านคงตัดสินเองได้นะครับ ขอบคุณครับ